คุณกำลังฟัง Environman Podcast Environman พูดแทนธรรมชาติ
สวัสดีคุปแห่สวัสดีคลิปแห่สวัสดีครับแห่ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Environman Podcast รายการ Weekly News สิ่งแวดล้อมหน้าบ้านนะครับช่วงแรกวันนี้เราก็จะมาหยิบเอาเรื่องราวต่างๆในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมาเคาะประตูเล่าสู่กันฟังเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปะปนไปด้วยเรื่องราวหลากหลายรสชาตินะครับทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแล้วก็เรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในเวลานี้นะครับก็เริ่มที่เรื่องแรกวันนี้เปิดด้วยประเด็นเกี่ยวกับการสร้างกำแพงหรือเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งหาดม่วงงามในจังหวัดสงขลานะครับก็ซึ่งในวันที่2พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเผยว่าทางผู้รับเหมากำลังเร่งดำเนินโครงการเพื่อให้แล้วเสร็จอย่างรวดเร็วแต่ว่าจุดที่เป็นปัญหาของพื้นที่ตรงนั้นของชาวม่วงงามเนี่ยก็คือชาวบ้านเขาได้ออกมาคัดค้านโครงการก็คือออกมาคัดค้านกันอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่ามีความกังวลครับว่ายิ่งสร้างมันจะยิ่งทำลายหรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ชายหาดหายไปหรือเปล่าหรือว่าคลื่นมันอาจจะทำให้กระทบกับผู้คนในบริเวณชายหาดนะครับจึงอยากจะให้ผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ได้มีการศึกษาในส่วนของผลกระทบให้รอบคอบก่อนที่จะสร้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาอยากจะให้คุยกับคนในพื้นที่ด้วยเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับเพราะว่ายังไงบริเวณตรงนั้นก็เป็นบ้านของพวกเขาก็ต้องบอกว่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในประเด็นตรงนี้จะได้ข้อสรุปกันอย่างไรมาต่อกันที่ชายหาดบริเวณบางแสนกันบ้างครับก็ซึ่งที่บางแสนเนี่ยล่าสุดได้มีการผ่อนปรนนะครับให้เปิดถนนเลียบหาดได้แล้วปรากฏว่าขยะเพียบเลยครับโดยขยะทั้งหมดก็ไม่ได้มาจากแค่บนพื้นที่เลียบชายหาดอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนที่เป็นขยะที่ซัดขึ้นมาจากทะเลด้วยก็ประกอบกับว่าช่วงนี้สถานการณ์ขยะต่างๆของประเทศเราก็ไม่ค่อยดีนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นขยะหน้ากากเอย Delivery เอยซึ่งทางดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิเวศทางทะเลได้เผยว่าขยะที่ถูกพัดขึ้นมาจากทะเลเนี่ยจำนวนถึง 80% เป็นขยะที่สร้างจากบนบกที่ผ่านมาทางบ้านเรือนที่ผ่านมาทางแบบแม่น้ำลำคลองนะครับซึ่งทางดร.เองก็อยากจะให้เราแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุปลูกฝังจิตสำนึกให้ทุกคนใส่ใจในสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับก็ต้องมาดูว่าเราจะทำให้ New Normal เนี่ยที่กำลังเป็นคำฮิตติดปากกันอยู่ในช่วงนี้เนี่ยยังไงได้บ้างในอนาคตครับ ของพี่นามีอะไรบ้างครับวันนี้
นะครับมาทางฝั่งผมบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งในวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงเนี้ยฝรั่งเศสได้เตรียมการประกาศปลดล็อกมาตรการล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงเปิดทั้งโรงเรียนร้านค้าและก็ตลาดต่างๆนะครับซึ่งทางฝรั่งเศสก็ได้มีการเตรียมแผนการเพื่อให้หลังพ้นภัยแล้วจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งแผนที่เขามีนั้นเขาจะพยายามหันให้คนนั้น มาใช้จักรยานกันมากขึ้นโดยทางโครงการของเขานะครับจะมีเรื่องของการออกค่าใช้จ่ายในการเรียนปั่นจักรยานสำหรับท่านที่อาจจะปั่นไม่เป็นหรือยังไม่ชำนาญนะครับรวมไปถึงค่าซ่อมต่างๆสำหรับตัวจักรยานนะครับและก็มีทั้งการเพิ่มเลนในการให้จักรยานวิ่งตามท้องถนนนะครับแล้วก็มีที่จอดพิเศษเฉพาะจักรยานด้วยเพื่อจอดชั่วคราวเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเหตุผลทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อ1คือเพื่อที่จะลดมลพิษ2เพื่อที่จะป้องกันไวรัสและก็ลดการแออัดบนรถสาธารณะรวมไปถึงให้ทุกคนยังมีการรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันผู้คนอีกด้วยและทางรัฐนะครับก็หวังว่าประชาชนนั้นจะหันมาให้ความสนใจและเปลี่ยนมาใช้พลังงานปั่นด้วยลำแข้งมากกว่าปั่นด้วยลำเครื่องนะครับโดยสถิติของทางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยการเดินทางระยะใกล้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 60% นะครับที่เป็นระยะทางเพียงแค่5กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งแปลว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยส่วนใหญ่เดินทางใกล้ไม่ได้เดินทางไกลกันมากมายและเขาก็เลยอยากจะหันมาลดการใช้รถยนต์และหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้นนะครับผมส่วนข่าวต่อไปนะครับเรามากันที่วันขึ้น15ค่ำเดือน6พี่ไอซ์ทราบไหมครับว่าเป็นวันอะไร
น่าจะเป็นวันวิสาขบูชาครับ
อันนี้ก็ถูกครับผมแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะครับนอกจากวันวิสาขะแล้ววันขึ้น15ค่ำเดือน6ของทุกๆปีเนี่ยจะเป็นวันต้นไม้แห่งชาติครับผม ซึ่งวันต้นไม้แห่งชาตินั้นเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าป่าไม้เนี่ยสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกขนาดไหนเป็นทั้งแหล่งอาศัยเป็นทั้งอาหารช่วยดูดซับก๊าซและปล่อยออกซิเจนที่จำเป็นต่อสัตว์โลกทั้งปวงอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยป่าไม้ก็ได้หายไปค่อนข้างเยอะพอสมควรด้วยการทำลายวิธีต่างๆไม่ว่าจะโดนตัดหรือว่าจะเผาหรือเพื่อประโยชน์ของมนุษย์เองโดยที่จะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามหรือว่าประมาทลงไปและก็การลดลงของป่าไม้เนี่ยก็ได้ส่งผลกระทบต่อทั้งสัตว์สิ่งแวดล้อมและตัวมนุษย์เราเองด้วยและยังทำให้เกิดภัยพิบัติและโลกร้อนซึ่งวันต้นไม้แห่งชาติเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เขาอยากจะกระตุ้นให้คนไทยตระหนักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้และให้ปลูกฝังให้รู้จักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกทั้งการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเพื่อเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาก็จะมีเหมือนเป็นคล้ายๆแคมเปญกิจกรรมนะครับที่ให้ปลูกกัน1คน1ต้นถ้าเราช่วยกันหลายๆคนก็ไม่ใช่จำนวนน้อยเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีป่าก็คงไม่มีเราวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนอีกแล้วเราจะลากันเร็วทุก EP ไม่ได้นะครับก็น่าสนใจครับเป็นวันที่เราอาจจะได้ริเริ่มในการปลูกต้นไม้มากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นจุดสตาร์ทของหลายๆคนได้นะครับถ้าใครที่ยังหาโอกาสไม่ได้ก็เอาโอกาสของวันป่าไม้แห่งชาติปลูกต้นไม้คนละต้นก็ดี นะครับเอาละครับเรื่องราวสั้นๆก็จะมีประมาณนี้ทีนี้เรามา move เข้าสู่ช่วงพูดคุยประเด็นหลักของเราในวันนี้กันดีกว่าซึ่งเราจะมาพูดคุยในหัวข้อของสิ่งแวดล้อมไทยหลังโควิดผ่านไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังนะครับมีไอเดียอะไรในเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เราได้มีการเกริ่นไปในช่วงของผมว่า new normal นะครับกำลังเป็นคำที่ฮิตแล้วก็กำลังเป็นสิ่งที่วงการสิ่งแวดล้อมได้มีการพูดคุยเสนอไอเดียกันว่าเราจะมาทำอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นหลังจากที่โควิดจบลงไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็จะเห็นจากสื่อต่างๆว่ามันจะมีทั้งด้านที่ดีในแง่ของสัตว์ต่างๆที่ออกมามากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีในแง่ของด้านลบที่มีเรื่องของจำนวนขยะเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ถดถอยลงไปนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาดูกันว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกิจกรรมที่ลดลงในช่วงของโควิดนะครับและเราจะมา balance อย่างไรได้บ้างในอนาคตเพราะผมเชื่อเลยว่าหลังจากที่โควิดจบลงไปนะครับบริษัทต่างๆหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาเร่งเพื่อที่จะให้ธุรกิจหรือเศรษฐกิจเติบโตขึ้นหรือว่าดีกว่าเมื่อก่อนโควิดนะครับเราก็เชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แบบทุกคนเร่งเศรษฐกิจเนี่ยมลพิษหรือว่าปัญหาเรื่องของขยะเนี่ยมันอาจจะกลับมาเท่าเดิมหรือไม่แน่ก็อาจจะมีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับทีนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันว่าในส่วนของ New Normal เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างในอนาคตหลังจากจบโควิดลงไปพี่น้ามีความเห็นยังไงบ้างครับ
นะครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องใช้พลังแรงกายและแรงใจของทั้งประเทศและทุกๆภาคส่วนนะครับ
ครับผม
ก็คือหลักๆก็จะแบ่งเป็นเรื่องของภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนนะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่แต่ละฝ่ายก็เหมือนต้องดูแลหรือว่าเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนหรือสิ่งที่เราลงกระทำเองกันได้หรือว่าภาครัฐเอกชนสามารถทำเองได้
ครับผม ครับ
ซึ่งเรามาเริ่มกันที่ภาครัฐก่อนเลยนะครับเรื่องแรกก็ผมมองว่าสิ่งที่ภาครัฐอาจจะทำเพิ่มเติมได้ถ้าสมมติว่าหลังจากภัยพิบัตินี้ได้ซาลงแล้วและทุกอย่างอาจจะกำลังกลับไปเป็นสู่ยุคเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อน
ยุคเหมือนเดิมครับผม
ครับก็คือผมคิดว่าอาจจะหันไปผลักดันในเรื่องของรถสาธารณะ
ครับ
คือไม่ใช่รวมแค่รถเมล์รถทัวร์ต่างๆนะครับผมมองว่ารวมไปถึงรถไฟฟ้าและก็รถใต้ดินด้วย
ครับ
ว่าให้คนรู้สึกว่ามันสะดวกสบายน่าใช้น่าขึ้นเป็นอะไรที่ทำให้คนหันมามองว่าจริงๆเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องขึ้นรถประจำตัว
ครับ อือฮึ
ตลอดเวลาสิ่งต่างๆพวกนี้ได้มอบประสบการณ์หรือมอบความรู้สึกที่ดีที่ไม่ได้แย่มากเพื่อให้คนหันมาใช้มากขึ้น
ครับผม
ในเส้นทางหรือว่าในความจำเป็นต่างๆ
จะช่วยได้เลยครับในเรื่องของราคาถ้ามีการปรับลดลงมาให้สามารถเข้าถึงได้ในระดับหลายๆกลุ่มนะครับผมมองว่าอย่างนั้น
ใช่ครับแล้วก็จริงๆก็รวมไปถึงเหมือนข่าวฝรั่งเศสที่ก็อาจจะหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้น
ครับ ครับผม
ในระยะทางที่ใกล้ๆอาจจะไปเช่น หน้าหมู่บ้านหน้าปากซอยหรืออะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ครับแล้วก็ผลต่อมาที่ได้ก็เรื่องของมลพิษเรื่องของอะไรมาอยู่แล้วถ้ามีการใช้รถยนต์น้อยลงอะไรเงี้ยแทนที่ทุกคนจะต้องใช้10คันรถ10คันก็มาเป็นรถเมล์คันเดียวสมมุตินะครับ
ครับ อืม ก็จะลดมลพิษลงไปได้ในระดับหนึ่ง
ครับผมแล้วก็เรื่องของการจัดการขยะไม่ว่าจะเป็นขยะของเทศบาลที่วิ่งหรืออะไรให้มีการแยกแยะชัดเจนหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับผู้คนมากขึ้นว่าจริงๆแล้วควรจะต้องแยกยังไง
ครับ
ทำให้เป็นมาตรการหรือเป็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
และสุดท้ายอีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองก็จะเป็นเรื่องของพลังงานหมุนเวียน
ฮะ
อย่างเช่นที่เราจะเห็นต่างๆนานาไม่ว่าจะเอาพลังงานน้ำพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
พลังงานลมอะไรเงี้ยเพื่อมาใช้แทนไฟฟ้าเพื่อมาลดในส่วนนี้
ครับผม
อันนี้คือความคิดเห็นของผมในส่วนของภาครัฐนะครับ
ครับผม
ก็มาต่อกันที่เอกชนนะครับก็จำนวนบริษัทในประเทศไทยเราก็ไม่ได้น้อยไปซะทีเดียว
ครับ
ก็ถือว่ามีเยอะมากๆซึ่งผมคิดว่าก็อยากจะให้ทางเอกชนเนี่ยมา concern ในส่วนของเรื่องการจัดการขยะมากขึ้น
ครับ
หมายถึงว่าอาจจะเป็นการหาปลายทางของสินค้าคือไม่ใช่ว่าเราขายเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจต่อก็อาจจะมี solution ให้กับลูกค้าหรืออะไรที่เวลาซื้อของเราเสร็จเพื่อจัดการขยะในส่วนนี้
ครับ
แล้วก็จะได้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นส่วนในการช่วยฟื้นฟูได้ค่อนข้างใหญ่
อืม
ด้วยจำนวนของบริษัทต่างๆในประเทศแล้ว
จริงๆก็สามารถนำเรื่องของ 3R ที่เราเคยอธิบายไปใช้ได้เหมือนกันนะครับกับบริษัทเพราะว่าเราก็มาดูเรื่องของกระบวนการการผลิตว่าเราสามารถลดขั้นตอนตรงไหนได้บ้างหรือลดทรัพยากรตรงไหนได้บ้างแล้วก็ในส่วนที่พี่นาบอกว่ามันเป็นของการรีไซเคิลหาที่ไปให้มันไปเกิดใหม่หรือว่านำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับก็ในส่วนภาคเอกชนใช่ไหมครับแล้วเรามา move ดูของส่วนที่เป็นประชาชนอย่างเราๆกันบ้างเราสามารถทำอะไรได้บ้างในหลังจากที่จบโควิดลงไป
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผมมองว่าเป็นอะไรที่ง่ายๆคนสามารถเอื้อมถึงได้ไม่ได้ลำบากหรือว่าจะต้องลงทุนอะไรเยอะจนเกินไปนะครับเรื่องแรกผมก็มามองเรื่องของ
ครับ
paperless หรือว่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือเรื่องของการสร้างขยะสลิปบางทีเนี่ยอย่างตัวผมเองเวลาเราไปซื้อเสร็จแล้วก็เป็นแค่บิลสลิปว่าเราซื้อไปกี่บาท
อือฮึ
เราไม่ได้สนใจเมื่อเดินออกจากห้างหรือเดินออกจากร้านสรรพสินค้าแล้วอ่ะก็คือทิ้งเลยทันที
อือฮึ
ไม่ได้ใช้ต่อ
ครับ
ก็คืออาจจะลดโดยการบอกเขาว่าไม่เอาสลิปไม่ได้จำเป็นต้องใช้นอกจากว่าอาจจะต้องเอาเป็นทำใบกำกับภาษีอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่ง
ครับก็นอกจากเรื่องของสลิปจริงๆก็มีการใช้กระดาษรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้สองหน้าให้คุ้มหรือว่าอะไรที่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเอกสารส่งที่เป็นทางการนะเนาะเราก็สามารถใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลได้นะครับ จริงๆเรื่อง paperless เนี่ยหรือการใช้กระดาษให้น้อยลงเนี่ยครับมันก็น่าจะลิงก์ไปสู่เรื่องของ cashless ด้วยไหมที่เขากำลังมีหลายๆประเทศกำลังผลักดันเรื่องของ cashless society กันอยู่
จริงๆผมมองว่ามันก็ลิงก์ได้นะครับผมเพราะว่าการที่เรา โอนเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ก่อนก็คือจะต้องโอนแล้วมันจะมีสลิปออกมาด้วยถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรื่องของ cashless อะไรก็ค่อนข้างเป็นเทรนด์ค่อนข้างเป็นอะไรที่ฮิตคนไม่ได้จำเป็นต้องพกเงินติดตัวไปเยอะเพราะว่าสามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้แล้วก็สามารถมีหลักฐานได้อยู่แล้วก็คือมันจะมีรูปภาพว่าเราโอนจริงนะเท่านี้โมงกี่โมงให้ใครอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถลดการสร้างขยะ paper ได้หรือขยะกระดาษ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ในประเทศเราก็เริ่มมีการใช้อย่างมากขึ้นแล้วคนก็คงคุ้นเคยในการใช้แอปพลิเคชัน internet banking อะไรต่างๆในการชำระเงินแต่ว่าก็ระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าการที่เราไม่ได้ถือเงินกับตัวเนี่ยบางทีเราโอนโดยไม่รู้ตัวไงแล้วมันเพลินไงบางทีเราช้อปปิ้งแล้วมันเพลินไม่ได้เห็นเป็นแบบเป็นเงินอยู่กับมือ
ใช่มันง่ายด้วยอะไรเงี้ยมัน
นึกออกไหม แล้วมันสะดวกสบายท่านผู้ฟังก็อาจจะต้องควบคุมนิดนึงครับในการใช้เงินนะฮะก็นั่นแหละครับ
ครับก็มาส่วนอื่นๆที่ผมมองว่าเราสามารถทำได้เองด้วยนะครับก็จะเป็นจริงๆก็เป็นเรื่องต่างๆที่เราพูดกันมาเรื่อยๆอยู่ทุกๆ EP หรือว่าหลายๆอย่างที่ทุกๆคนเห็นกันอยู่เป็นประจำ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เราเป็นคนที่ green from home การปลูกต้นไม้เองการปลูกผักสวนครัวเอง
ครับผม
การแยกขยะการลดขยะที่บ้านเอา food waste มาทำเป็นปุ๋ยการพกของใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแก้วเป็นถุงผ้าเป็นอะไรนู่นนี่เพื่อลดขยะและก็อย่าง EP ที่แล้วที่เราได้พูดถึงนะครับสำหรับสิ่งของบางสิ่งที่เราไม่ได้ใช้นะครับอย่างที่เขาชื่ออะไรนะคนญี่ปุ่น
มาริเอะคอนโดครับไม่ spark joy เราทิ้ง
ใช่ก็เราก็ได้พูดใน EP ที่แล้วว่าสำหรับสินค้าไหนที่สิ่งของไหนที่บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องนำไปบริจาคที่ไหนหรือว่าให้กับใครเราก็มีข้อมูลคร่าวๆสำหรับบางสิ่งบางตัวแล้ว
ครับผมหรือก็สามารถหาได้ตาม Facebook Page ของเราก็มีนะครับอาจจะต้องย้อนลงไปลึกหน่อยส่วนของลุงซาเล้งก็มีเหมือนกันที่เขาแนะนำว่าสินค้าแต่ละชนิดสามารถส่งไปที่ไหนได้บ้างเพื่อที่เขาจะไปใช้งานต่อไปนะครับก็ในส่วนที่เป็นประเด็นของสิ่งแวดล้อมไทยหลังจบโควิดลงไปนะครับก็จริงๆก็อย่างที่พี่นาบอกว่าอยากมันเริ่มที่คนเดียวไม่ได้แหละมันต้องเริ่มไปพร้อมๆกันเริ่มไปด้วยกันช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับผลักดันให้มีมาตรการต่างๆมากขึ้นแล้วก็ถ้าใครที่มีไอเดียที่แบบมีความคิดเกี่ยวกับเรื่อง New Normal ว่าทำอยู่แล้วที่บ้านด้วยก็ได้หรือว่าอาจจะแบบเสนอมาได้นะครับทางคอมเมนต์ใช่มาแชร์กันได้เราอาจจะนำไปใช้กับตัวชีวิตเราเองก็ได้นะครับก็เป็นประเด็นหลักที่เรามาพูดคุยในวันนี้นะครับในส่วนต่อไปนะเรายังเหลืออะไรกันอยู่ครับพี่นาวันนี้
มาแชร์มาอะไร ช่วงสุดท้ายของเรานะครับก่อนที่เราจะจากลากันไปแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นในช่วงของ Good to Know ครับผม
ครับ Good to know วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังฮะ
ซึ่งวันนี้ผมจะมาขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ชอบมากเลยครับว่านวัตกรรมเนี่ยผมนี่หูตั้งเลยนวัตกรรม
ใช่ครับผมซึ่งนวัตกรรมของวันนี้ก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยคือก็ไม่ได้เป็นเชิงขนาดนั้นแต่ว่า
ก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้วแหละของเรามันเป็น Environman Podcast ไงมันก็ต้องสิ่งแวดล้อมซะหน่อยแหละ
ใช่ครับก็คือปกติพี่ไอซ์เป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่เลยครับ
โอเคถ้างั้นอันนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมที่ไม่เหมาะสำหรับพี่ไอซ์
แต่ว่าสนใจครับอาจจะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผมอยากปลูกมากขึ้นไง
ผมจริงๆผมก็มองว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันน่าสนใจมากตัวนี้ซึ่งมันจะ
เริ่มได้เลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะเกริ่นกันนานนะว่ามันคือนวัตกรรมอะไรคนผู้ฟังอยากรู้แล้วแหละผมว่า
นะครับก็คือจะเป็นต้นไม้อัจฉริยะครับ
คือคิดเลขได้หรือว่าอะไร
อันนี้ล้ำกว่านั้นอีกครับเรื่องคิดเลขเรามีเครื่องคิดเลขมีโทรศัพท์กันอยู่แล้วนะครับซึ่งต้นไม้อัจฉริยะเนี่ยจะเป็นการที่เหมือนกับว่าเราจะสามารถสื่อสารกับต้นไม้ได้เลยจริงๆสามารถรับรู้ได้เลยว่าเขาต้องการอะไรเขามีความรู้สึกยังไง
ทำอะไรได้ อืม อืม แล้วเขาพูดกับเราไหมหรือว่า
เขาจะเป็นเหมือน virtual reality เหมือนเป็นหน้าตาหุ่นยนต์บนกระถางต้นไม้
โอ้โหคำศัพท์สูงอีกแล้ว อ่า อ่าโอเค
ใช่ซึ่งก็จะเป็นนวัตกรรมหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าลูอา
ครับผม
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะอ่านแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาอยู่บนกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับเหมือนหน้าหุ่นยนต์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหลากหลายอารมณ์ตามความรู้สึกจริงๆของเขาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ได้รับน้ำมากเกินไปต้องการแสงแดดรู้สึกว่ามืดมืดเกินไปหรือว่าหนาวอุณหภูมิร้อนเกินอะไรเงี้ยจะมีความรู้สึกต่างๆทั่วๆไปที่เป็นเบสิกของต้นไม้เลยซึ่งตัวกระถางนี้ใช้งานง่ายง่ายมากๆเลยก็คือจะมีเป็นแอปพลิเคชันของเขาโดยเฉพาะโดยที่ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราปลูกต้นไม้ชนิดไหนเพราะอย่างที่เรารู้ก็คือแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันบางต้นต้องการน้ำมากบางต้นแทบจะไม่ต้องรดเลยบางต้นต้องการแสงแดดนู่นนี่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเราใส่ได้เลยอย่างเช่นสมมติเราปลูกต้นเฟิร์นก็คือใส่ไปปุ๊บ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 เสร็จปุ๊บก็จะมี status ปกติที่ต้นเฟิร์นควรจะเป็นแล้วทีนี้เวลาเราทำการกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรดน้ำหรือว่าสถานที่ที่เราต้นไม้ไปตั้งอะไรเงี้ยมันก็จะโชว์ความรู้สึกของมันเลยว่ามันรู้สึกจริงๆยังไง
เดี๋ยวลองยกตัวอย่างสักนิดนึงว่ามันจะมีความรู้สึกอะไรบ้างที่สามารถโชว์ให้เราได้เห็น
อย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าเวลารดเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเยอะหรือน้อยแค่ไหนถ้าเราลดไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งหน้ามันจะเริ่มบวมๆและอาการเหมือนแบบหน้าตาเหมือนจะอ้วกอันนี้ก็คือเยอะเกินไปแล้วน้ำ
อ่า ก็คืออิ่มแล้ว
ใช่อิ่มแล้วไม่ต้องการน้ำแล้ว
พอแล้วไม่ต้องโอเค
หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้รับแสงแดดเลยอยู่แต่ในที่มืดแต่จริงอยากได้แสงก็จะเป็นรูปเหมือนหน้าแวมไพร์ก็คือมืดมืดเกินไปต้องการแสง
อืม อืม
ถ้าหนาวก็จะเกิดหน้าสั่นๆถ้าร้อนก็จะเป็นหน้าร้อนอะไรเงี้ย
หน้าร้อนอยู่แล้วแหละถ้าร้อนก็ต้องเป็นหน้าร้อนแหละ
ก็คงเป็นหน้าหนาวไม่ได้เนาะก็เป็นนวัตกรรมที่ดีที่ทำให้เหมือนต้นไม้เราได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาจริงๆเหมือนกับเราได้สื่อสารกับมนุษย์ขาดแค่เรื่องของการพูดคุยนั่นแหละ
ครับก็ถือว่าอาจจะทำให้ใครอยากปลูกต้นไม้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงหนึ่งอันเลยหนึ่งตัวหนึ่งชีวิตแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ระบบมันเนี่ยโดยลงเชิงลึกนิดนึงก็คือจะใช้เรื่องของการใช้เซ็นเซอร์ในการจับวัดซึ่งจะมี4ตัวหลักๆก็คือเซ็นเซอร์ของระดับน้ำระดับแสงการเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิ
ครับผม ครับผมก็เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเลยนะครับอาจจะทำให้ผมอยากปลูกต้นไม้มากขึ้นก็ได้แต่ว่าผมลองเข้าไปเช็คราคาในเว็บไซต์ก็อาจจะแบบ คิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยยังคิดเรื่อง cashless society มากเท่าไหร่ก็สามารถลองช้อปปิ้งมาใช้กันดูได้อาจจะสนุกน่าดูนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ Environman Podcast รายการ Weekly News สิ่งแวดล้อมหน้าบ้านของเราก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อติติงอะไรหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ตามช่องทางต่างๆที่เราปล่อยตัว podcast ของเราไปนะครับสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งมาฟัง EP นี้ EP ที่
6
6 นะครับก็อยากฟังย้อนหลังเราก็ไม่ได้ลบไปไหนนะครับก็ยังอยู่ในช่องทางต่างๆก็คือจะมี Facebook นะครับมี Blockdit นะครับมีแอปพลิเคชัน Spotify SoundCloud แล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Bieber นะครับก็สามารถกลับไปฟังย้อนหลังกันได้แล้วก็ในส่วนของข่าวสารทั่วๆไปต่างๆที่เกี่ยวกับวงการสิ่งแวดล้อม ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ Blockdit เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ครับโอ้โหกำลังพูดกันอย่างเมามันเลยเครื่องกำลังติดเลยแหมไม่อยากจะจากฟังไปแต่ว่าแม้ไม่อยากจากลาแต่ก็ต้องจากไปพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ